เจ้าของร้านโดนัทคำโตบริเวณสี่แยกบายพาสศรีสะเกษระบุยอดขายโดนัทเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ 5 ค่ะ หลังมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ นางสาวดวงรัตน์เส้นเกตหรือแอมอายุ 40 ปี เจ้าของร้านโดนัทคำโต ตั้งอยู่บริเวณสี่แยกบายพาสศรีสะเกษหรือสี่แยกคำน้ำแซบเล่าว่า ขายโดนัทบริเวณสี่แยกบายพาสมาประมาณ 3 ปีแล้ว โดยเริ่มแรกซื้อแฟรนไชส์โดนัทมาจากร้านชื่อดังที่จังหวัดชลบุรีในราคา 200,000 บาท โดยทำขายประมาณ 2 ปี แต่รายได้และยอดขายไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจ เพราะช่วงนั้นยังไม่มีคนรู้จักทำให้ขาดทุนหลักแสนบาท จากนั้นจึงได้มีการยกเลิกสัญญาแฟรนไชส์และเริ่มปรับปรุงสูตร พร้อมทั้งมีการศึกษาเพิ่มเติม เพื่อให้เป็นสูตรโดนัทของตนเอง และขายเรื่อยมาประมาณ 1 ปีจึงคืนทุน ปัจจุบันตนเองมีพนักงานที่เดินขายตามสี่แยกจำนวน 4 คน โดยให้ค่าแรงวันละ 460 บาท ซึ่งหากวันไหนพนักงานลาตนเองก็จะเดินขายด้วยสำหรับโดนัทของทางร้านจะเป็นหลากหลายรูปแบบอาทิโดนัทคลุกน้ำตาล และโดนัทสติ๊ก ซึ่งจะทำสดใหม่ทุกวันไม่ใส่สี และวัตถุกันเสีย หากขายไม่หมดก็จะแบ่งให้พนักงานนำไปทานที่บ้าน ขณะที่ราคาขายโดนัทสติ๊ก 3 ชิ้นราคา 20 บาท โดนัทคลุกน้ำตาลชิ้นละ 5 บาท 1 ถุงมี 4 ชิ้นราคา 20 บาท ส่วนยอดขายในแต่ละวันสามารถขายได้วันละประมาณ 1,200 ถึง 1,500 ชิ้นขึ้นไป แต่หากมีลูกค้าออเดอร์เข้ามาก็จะอยู่ที่วันละประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ชิ้น และมีออเดอร์สั่งเข้ามารวมขายหน้าร้านมากที่สุดวันละ 5,000 ชิ้น ส่วนต้นทุนในแต่ละวันอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาท และแต่ละวันมีกำไรวันละประมาณ 1,200 บาทขึ้นไป และเปรียบเทียบกันระหว่างที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 กับช่วงที่ปกติพบว่าช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ยอดขายเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ 5 ทั้งนี้ในแต่ละวันตนเองจะตื่นตั้งแต่เวลาประมาณ 4 นาฬิกาเพื่อมาเตรียมอุปกรณ์และวัตถุดิบในการทำโดนัทในแต่ละขั้นตอนจะทำอย่างพิถีพิถันใส่ใจในรสชาติและความสะอาดอาทิใบเตยที่ผสมในโดนัทใบเตยก็จะคั้นน้ำใบเตยสดใหม่ทุกวันเพื่อให้โดนัทมีกลิ่นหอมน่ารับประทาน
ที่ประมาณ1,500ค่ะ ถ้าอย่างต่ำสุดนี่ก็อยู่ที่ประมาณ1,200ละกัน แต่ แล้วแต่ออเดอร์จ้ะแต่ถ้าเดินขายหน้าร้านแล้วก็หน้าร้านแล้วก็เดินขายสี่แยกนั่นก็ยังประมาณ1,200ถึง1,500เคยเต็มที่สูงสุดก็คือ5,000ชิ้นต่อวัน
5,000 ชิ้นต่อ
โรงทานจ้ะส่วนมากถ้าเป็นเทศกาลโรงทานงานกฐินเนี่ยจะเยอะ
อื
ก็คนเอาไป แจกโรงทานเยอะอะค่ะ ขายเปิดหน้าร้านจริงๆ6 โมงถึง4 โมงเย็น ราคาชิ้นละ5 บาทจ้ะ ถ้าเป็นถุงก็4 ชิ้น20 บาท ของเราก็มีโดนัทคลุกน้ำตาล แต่ถ้าเป็นพิเศษหน่อยก็โดนัทเคลือบหน้า จะเป็นเคลือบหน้าสตรอเบอรี่ เคลือบหน้าช็อกโกแลตจ้ะที่ว่าโควิดขายดีกว่าเนาะ เพราะว่าหนึ่งห้างปิด ร้านข้างทางปิด ยอดขายโควิดนี่เพิ่มขึ้นอยู่ แต่3-4 วันแรกอะยอดขายลดลงมาก แต่ตอนนี้สงสัยคนอยู่ตัวแล้วมั้งประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ถึง10หรอก4-5% 5%เนี่ยแหละตัวเอง แต่ก็ยังขายได้ดีกว่าไม่ได้ขายนะคะ จุดเด่นเหรอจุดเด่นก็คือเราใช้ใบเตยสดละกัน จุดเด่นจริงๆอ่ะโดนัททั่วไปเนาะแต่ของเราเราใช้ใบเตยสดๆคั้นน้ำสดๆเลย เราจะไม่ใช้สีใช้กลิ่นอะไรเงี้ยเราใช้ใบเตยสด ถ้าอยากกินต้องสี่แยกบายพาสศรีสะเกษ ส่วนมากคนจะรู้จักสองแยกก็คือบายพาสศรีสะเกษแล้วก็ แยกคำน้ำแซ่บค่ะ ร้านจะอยู่ติดกับร้านยาง วิเชียรการยาง
สำหรับร้านโดนัทคำโตจะเปิดขายตั้งแต่เวลาประมาณ 7 นาฬิกาไปจนกว่าโดนัทจะหมด แต่ไม่เกินเวลาประมาณ 17 นาฬิกาของทุกวัน
คุยกันเนาะค่ะ ค่ะ สัมภาษณ์เนาะ